โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ คือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเองแล้วกันนะครับผมก็ที่คิดมาได้เนี่ยก็ที่ผมทำนะก็มีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับที่เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยฟรี เพราะว่าบางคนเนี่ยออกกำลังกายมาแบบหนักหักโหมมากๆเลยแต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังไม่เกิด บางทีเนี่ยอาจจะขาดหนึ่งในสามข้อนี้ก็เป็นได้นะครับผมก็ลอง ฟังดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับกับตัวเองดูนะครับว่าอะไรที่เรายังขาดอยู่นะครับเพื่อให้จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับจะได้ไม่ต้องเหนื่อยฟรีเพราะว่าการออกกำลังกายมันก็ไม่ใช่ที่ถ้าคนไม่ได้รักไม่ได้ชอบจริงๆเนี่ยมันก็คงไม่สนุกถูกไหมเราออกกำลังกายเราก็อยากได้ผลลัพธ์ดีๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยลองสังเกตกับตัวเองแล้วก็ถ้ามันขาดตรงไหนแล้วลองเอาไปปรับใช้ดูก็ ลองดูก็ได้นะครับผม อ่ะ ข้อแรกเลยนะครับผมเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่หลายๆคนพลาดนะครับที่หลายๆคนพลาดเลยก็คือเรื่องของ การที่เราไปคำนึงถึงความยาก ความยากของท่าทางหรืออาจจะเป็นความชอบของท่าทางมากเกินไป คือการออกกำลังกายครับจะบอกว่า ถ้าเราอยากจะให้ผลลัพธ์มันเกิดจริงๆนะครับอยากจะให้ผลลัพธ์มันเกิดแบบชัดเจนเลยนะครับผม เราต้องโฟกัส ที่เราต้องโฟกัสเนี่ยคือ โฟกัสความถูกต้องของท่าทาง ความยากเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับคนที่เขาออกกำลังกายมานานๆแล้วเนี่ยการที่ทำท่า basic อ่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายเกินไปสำหรับเขาแหละเวลาเขาทำคลิปมาเนี่ยเขาก็คือคลิป basic เขาก็มีไงสำหรับคนที่ คนที่เริ่มดูใหม่ๆนะครับแต่บางคนเนี่ยเปิดมาเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นคนใหม่แล้วไปเจอเปิดเจอคลิปที่เขาแบบ เฮ้ย hardcore แล้วเขาทำมานานแล้วเนี่ยแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยท่าทางเนี้ยเขาทำท่าเนี้ยเขาแล้วแล้วเขาได้อะเราก็เลยอยากจะทำท่าแบบนี้กับเขาตามเขาบ้างก็เผื่อจะได้อย่างที่เขาทำนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ท่าทางที่คุณทำเนี่ยถ้ามันยากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยใช้พลังงานเปลืองจนเกินไปนะครับผมเปลืองไปกับท่าทางนะครับโดยที่คุณไม่ได้เข้าใจท่าทางนั้นอย่างแท้จริงอะว่ามันช่วยอะไรกับคุณ แน่นอนครับอ่าอย่างเช่นท่าทางอย่างเช่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ กระชับต้นขานะครับผมกระชับต้นขาแล้วก็มันไม่ใช่ท่าสควอตพื้นฐานอะมันจะเป็นเหมือนสควอตแล้วไขว้ขาอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนที่ทำการผ่านคลิปนะครับผมก็ จะบอกว่าถ้าคุณโฟกัสผิดจุดเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคุณไม่ได้กล้ามเนื้อในส่วนนั้นๆด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่ ท่าทางมันยากเนี่ยแน่นอนว่า มันต้องโฟกัส คุณต้องมีความรู้สึก มันคุณ คุณต้องโฟกัสกล้ามเนื้อ จะพูดว่ายังไงดีอะ ถ้าพูดคำว่าโฟกัสอะ บางคนที่ไม่ค่อยเข้าใจก็อาจจะงงๆอะ ก็คือ อย่างเช่น ถ้าคุณ squat อะ จริงๆ ถ้า squat เนี่ย มันเป็นท่าพื้นฐานที่มันจะกระชับต้นขานะครับ ใช้ต้นขา ใช้สะโพก ใช้ลำตัวช่วงล่างในการทรงตัวนะครับ ใช้ลำตัวช่วงล่างในการทรงตัว ใช้แรงจากสะโพก จากก้น จากต้นขาเนี่ยดันตัวเองเพื่อยืนขึ้นมา แต่บางคนนะครับ ใช้แรงจากขา จากเข่าซะเยอะนะครับ ก็มีนะครับ ใครที่สควอตแล้วปวดเข่า ปวด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปวดเข่าแล้วปวดข้ออะไรพวกนี้ สควอตแล้วปวดเข่าปวดข้ออะ ถามว่ามีไหมมีนะครับ ยิ่งสำหรับคนมือใหม่เนี่ยมีเป็นด้วยนะครับ หลายคนเลยที่ผมเจอมา เหตุผลก็เพราะว่าคุณโฟกัสผิดจุดนะครับ แล้วก็ท่าทางเนี่ยมันผิดไปนะครับ ที่มันท่าทางเนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันก็เลยไม่ทำ ไม่ทำให้กล้ามเนื้อนั้นๆนะถูกพัฒนาขึ้นมา สควอตแทนที่จะได้ก้นที่เด้งๆ ได้ต้นขาที่กระชับ กลายเป็นว่าปวดเข่าซะแทนอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือการโฟกัสแบบผิดจุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพื้นฐาน ถ้าท่าทางพื้นฐานของคุณยังไม่ดีพอนะครับผม เริ่มทำจากท่าเบสิกไปก่อนให้มันถูกต้องก่อน แล้วค่อยไปพัฒนาเป็นท่าอื่นๆนะครับ หรืออย่างเช่นคนที่วิดพื้นน่ะ อันนี้ก็เจอนะครับ สำหรับผู้ชายเนี่ย ไม่รู้สิ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพลาดเรื่องวิดพื้นกันสักเท่าไหร่ จะน้อยมากๆนะครับผม ด้วย ด้วยกล้ามเนื้อหรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับผม การวิดพื้นเนี่ยท่าทางจะไม่ค่อยผิด จะผิดน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เลยก็เป็นท่านหญิงซะมากกว่าที่จะค่อนข้าง เอ่อ โฟกัสผิดจุดนะครับผม แต่ก็ถามว่าไม่มีพลาดไหมมีแน่นอนครับ ผู้ชายก็มีพลาดอย่างผมเองเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นในการมาวิดพื้นเนี่ย ก็โฟกัสผิดจุดนะครับ วิดพื้นวันละ ห้าสิบหกสิบ ครั้ง แต่หน้าอกไม่ขึ้นเลยนะครับ ใช้เวลาครึ่งปีก็ยังไม่ได้หน้าอกที่ต้องการนะครับ หน้าอกยังไม่ขึ้นมากล้ามเนื้อหน้าอกไม่แข็งเลย แต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร มีแรงแขนเพิ่มขึ้น อ่า มีแรงแขน มี อ่า ต้นแขนนะครับผม เพิ่มขึ้นนะครับ จับไปตรงแขนเนี่ย ตรงแขนตรงเนี้ยมันจะแข็งนะครับผม แต่ว่าหน้าอกไม่ค่อยมี เพราะว่าใช้แรงจากแขนเยอะนะครับ ใช้แรงจากแขนจากไหล่เยอะ แต่ว่าไม่ค่อยใช้แรงจากอก นั่นคือช่วงแรก แล้วพอเราโฟกัสมากขึ้นนะครับผมว่า ให้ใช้แรงจากหน้าอกนะครับ ก็ศึกษาด้วยอะไรด้วยมีพี่บอกด้วยว่า เนี่ยจริงๆแล้วท่าวิดพื้นเนี่ยมันต้องใช้แรงจากหน้าอกนะ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่เป็นเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ลองทำบ่อยๆ ให้จินตนาการว่าใช้แรงจากหน้าอกดันนะครับ มันก็กลายเป็นว่าเออเราใช้แรงจากหน้าอกเพิ่มขึ้น เราใช้แรงจากแขนน้อยลง แล้วก็ทุกครั้งที่ทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่า กล้ามเนื้อตรงหน้าอกเนี่ยได้ถูกทำงานนะครับผมก็จะโฟกัสได้ถูกจุดมากขึ้น ก็ทำให้เราได้มีกล้ามเนื้อหน้าอกเพิ่มขึ้นมา นี่ก็คือเหตุผลที่ว่า หลายๆคนที่ขยันหมั่นเพียรมากๆกับการออกกำลังกายนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการสักที คือสควอตแทบตายก้นก็ไม่มาขาก็ไม่กระชับ วิดพื้นแทบตายหน้าอกก็ยังไม่มาเนี่ย ก็ได้ให้พึงระลึกไว้ให้พึงระลึกไว้เลยว่าเราอาจจะโฟกัสกล้ามเนื้ออย่างไม่ถูกจุดไม่ถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพึ่งไป ดูท่าทางที่มันยากจนเกินไปนะครับ ให้ทำท่าทางเบสิกให้มันถูกจุดซะก่อนนะครับ ค่อยอัปเกรดท่าทางของเราก็ได้นะฮะ ส่วนจุดที่สองนะครับ ก็คือเรื่องอาหารการกิน อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าอาหารการกินเนี่ยมันเป็นเหมือน วัตถุดิบที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถพัฒนาร่างกายได้ สารอาหารนะครับจะช่วยพัฒนาร่างกายได้นะครับ ถ้าการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อด้วยถูกทำงานกระตุ้น นะครับ กระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะมีการพัฒนากล้ามเนื้อ ตัวสารอาหารเนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวที่ไปช่วยเสริมนะครับทำให้ร่างกายของเรามีการพัฒนากล้ามเนื้อได้เพิ่มขึ้น การออกกำลังกายนะครับ มันก็คือการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ให้เรามีการแอคทีฟให้ให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการได้รู้ว่าเออกล้ามเนื้อส่วนนี้ได้ถูกทำงานนะ มันต้องถูก พอมันถูกทำงานปุ๊บ มันต้องมีการซ่อมแซมนะครับ มันต้องมีการซ่อมแซม ตัวอาหารเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เข้าไปซ่อมแซมนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่แหละคือข้อดีของสารอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องกินโปรตีนนะครับ ให้เพียงพอเพื่อเอาไปเสริมนะครับ ให้กับกล้ามเนื้อที่ถูกกระตุ้นนั่นเอง ที่ถูกการออกกำลังกายกระตุ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโปรตีนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับผมที่เราสามารถหาทานได้ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากพืชตระกูลถั่วต่างๆ ถั่วสีนะครับ ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วดำ หรือเอ่อโปรตีนจากสัตว์นะครับ ไข่ขาว ไก่ หมู กุ้ง คือเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยก็เป็นแหล่งโปรตีนทั้งนั้นเลยนะฮะ บรรดาอาหารเสริมต่างๆนะครับที่ณปัจจุบันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้เราสามารถสรรหาเลือกเอามากินกันได้เลยนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย การที่ โปรตีนจากอาหารเสริมเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่มันสกัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดูดซึมได้ง่ายเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อได้ง่ายด้วยนะครับผมก็ลองสรรหามาดูไม่ว่าจะเป็นโปรตีนชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับกินเข้าไปให้มันเพียงพอมันก็จะสามารถไปพัฒนากล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเราได้นะครับจุดสำคัญเลยก็คือกินให้เพียงพอนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับผมเคล็ดลับอันที่สามนั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนนั่นเอง การพักผ่อนเนี่ยก็จะเป็นหัวใจสำคัญนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าการออกกำลังกายเป็นการกระตุ้นการกินโปรตีนเป็นการ เสริมนะครับผมเป็นการเอาสารอาหารไปเสริมไปซ่อมแซมนะครับผมการการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยมันก็คือช่วงเวลาในการซ่อมแซมนั่นเองนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่สารอาหารต่างๆเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไปซ่อมแซมส่วนที่เราใช้ไปในการออกกำลังกายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานอนหลับไม่เพียงพอนะครับช่วงเวลาในการซ่อมแซมร่างกายของเราก็น้อยเพราะฉะนั้นการพัฒนากล้ามเนื้อของร่างกายมันก็น้อยตามไปด้วยนั่นเองนะครับ เอาละครับผมอันนี้ก็จะเป็นสามหัวข้อหลักๆเลยนะครับผมที่เอามาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ลองรับชมรับฟังกันดูนะครับผมก็ก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับว่าเรายังขาดอันไหนอยู่นะครับแล้วก็ลองเอาไปเสริมไปเพิ่มไปเติมไปแต่งกับชีวิตประจำวันของทุกคนดูแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ลองเอาไปใช้แล้วแล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมช่วงเวลาแบบนี้นะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับผม สารอาหารเป็นอะไรที่สำคัญมากๆก็อย่าลืมกินสารอาหารให้เพียงพอนะครับผม แล้วก็นอนหลับพักผ่อนดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายป้องกันโรคที่เราจะเจอในทุกๆวันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ